นี่เป็นเวลาเกือบ หก ปีแล้วนะคะของการเปิดให้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเกิดขึ้นพร้อมๆกับมีปัญหาที่ตามมาหลายเรื่อง ทั้งเรื่องระบบการขนส่งมวลชนอาคารสถานที่ที่คับแคบเมื่อเทียบกับจำนวนผู้โดยสารและระยะเวลาการตรวจหนังสือเดินทาง ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ทางกระทรวงคมนาคมจะเรียกประชุมฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนรับมือค่ะติดตามจากรายงานของคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
ปริมาณผู้โดยสารที่ใช้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิซึ่งประเมินว่าจะสูงกว่า ห้าสิบ ล้านคนในปีนี้เทียบกับขีดความสามารถในการรองรับที่บริษัทท่าอากาศยานไทยหรือทอท.ประเมินไว้ที่ปีละ สี่สิบห้า ล้านคน ไม่นับรวมกับนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามการคาดการณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งในจำนวนนี้ร้อยละแปดสิบเดินทางโดยเครื่องบินทำให้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้กระทรวงคมนาคมต้องเรียกประชุมฝ่ายเกี่ยวข้องคือทอท.สถาบันการบินพลเรือนและบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยเพื่อวางแผนรับมือ แม้จะเตรียมการรองรับจำนวนผู้โดยสารที่มากขึ้นแต่การให้บริการภายในสนามบินเวลานี้ก็ยังมีเสียงสะท้อนถึงปัญหาหลายเรื่องเช่นความล่าช้าในการรอโหลดกระเป๋าสัมภาระการปิดซ่อมรันเวย์ซึ่งส่งผลให้เครื่องบินต้องบินวนรวมถึงปัญหาเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนที่เชื่อมจากสนามบินสู่ใจกลางเมือง
คือตอนหลังผมมาเลือกใช้ Express Line นะก็โอเคครับแพงขึ้นอีก สี่สิบห้า บาท แต่ก็เร็ว City Line บางทีคนมันเยอะครับ City Line ผมไม่ได้คาดหวังเรื่องเวลาเลย ผมกะว่ามาเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้น ไม่ตรงแน่ๆฮะครับ
คือมันไกลจากตัวถนนมากครับแต่ละสถานีหรืออย่าง อย่างตรงมักกะสันนะฮะที่จะต่อรถไฟใต้ดินอ่ะผู้โดยสารจะต้องแบบต้องหิ้วกระเป๋าข้ามข้ามทางรถไฟอ่ะมันไม่สะดวกเลยครับ ถ้าเป็นไปได้น่าจะแบบมีทางเชื่อมที่มันผู้โดยสารสามารถที่ว่าจะ ต่อระบบอื่นได้แบบสะดวกขึ้นนะครับ
ผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวบางรายเรียกร้องผู้เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาแท็กซี่ที่เก็บอัตราค่าโดยสารแบบเหมาจ่ายแทนการกดมิเตอร์ซึ่งผู้โดยสารไม่มีทางเลือกส่วนผู้โดยสารที่ใช้บริการศูนย์บริการขนส่งสาธารณะระบุว่าแม้จะมีรถโดยสารประจำทางไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ สายแต่กลับขาดแคลนในช่วงกลางคืนทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางเช่นกันโดยเฉพาะรถโดยสารที่เชื่อมต่อไปยังถนนเส้นหลักหรือปากทางสนามบิน
ต้องรอนานนะรถขาดระยะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ขาดขนาดไหนที่ว่าขาด ก็ต่อแถวประมาณครึ่งชั่วโมงก็มีนะ จากช่วงสี่ทุ่มอ่ะ สี่ทุ่มไปอ่ะสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มอ่ะรถจะนานรถไม่ค่อยมีเหมือนว่ารถเขาน้อยนะเคยถามแล้วว่าเขาบอกว่ารถไม่ค่อยพออะไรเงี้ย
แท็กซี่อะค่ะ เพราะว่าข้างล่างเหมือนกับว่าบางทีเหมือนถ้าฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ เรามีผู้โดยสารประมาณสามคน เขาก็ต้องบังคับให้ขึ้นอ่าแท็กซี่คันใหญ่ ซึ่งเขาก็จะเป็นราคาเหมา เหมือนจะต้อง ก็เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทอะค่ะ บางทีก็ถ้าไม่มีคนไทยไปด้วยเขาจะคิดหนึ่งพันบาท จาก จากที่สุวรรณภูมิไปข้าวสารอย่างเงี้ยค่ะก็ หนึ่งพัน บาท
การให้บริการของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเป็นอีกบริการที่ได้รับร้องเรียนก่อนหน้านี้ถึงจำนวนผู้โดยสารที่มีมากเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าหน้าที่ที่มีน้อยทำให้ผู้โดยสารต้องรอคิวตรวจหนังสือเดินทางนานนับชั่วโมงจนต้องมีการเพิ่มอัตราเจ้าหน้าที่ ซึ่งการเปิดให้บริการสนามบินดอนเมืองอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้จะต้องโยกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองไปประจำที่ดอนเมืองมากถึงสี่ร้อยนายทำให้ปัญหาที่เคยแก้ไขได้อาจต้องกลับมาซ้ำรอยอีกครั้ง จำนวนผู้โดยสารที่เกินขีดความสามารถของสนามบินในวันนี้ไม่นับรวมกับแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นในอนาคตกับปัญหาที่ทำให้เกิดคำถามถึงความเป็นไปได้ที่ว่าสนามบินแห่งนี้จะเป็นฮับของภูมิภาคมีมากน้อยแค่ไหน Phattraporn Tanngam ไทย พี บี เอส รายงาน